บทที่ สี่พันสี่สิบเอ็ด เมื่อเย่เฉินได้ยินการวิเคราะห์ของเฉินเจ้าจง สิ่งนี้ทำให้เขาชื่นชมจากใจว่า ความคิดของคุณอา ยอดเยี่ยมมาก ถ้างั้นทำตามที่อาพูด ในเวลานี้เฉินโต้ตัวด้านข้างอดไม่ได้ที่จะพูดว่า คุณเย่ คาซึโอะเพิ่งพูดว่าไอ้ขยะที่ชื่อเฉียวเฟยหยุนกำลังรอให้เขาไปส่งคนที่ท่าเรือไม่ใช่หรือ ทำไมคุณไม่จับเฟยห่าวหยางไว้ที่นี่ก่อน แล้วรีบไปที่ท่าเรือเพื่อจับเฉียวเฟยหยุนอีกคนละ ทำไมพวกคุณถึงพูดเรื่องปัญหามากมายเยอะแยะปวดหัว เฉินเจ้าจงยิ้มและพูดว่า คุณโต้ตัวโลกความเป็นจริงแตกต่างจากในหนัง เช่นเรื่องกูว่าใจมังกรฟัดโลก ที่เฉินเฮ่าหนานมักพาลูกน้องยกขโยงไปต่อสู้กับแก๊งโน่นนี่นั่นนะครับ ในความเป็นจริงเรื่องแบบนี้หายากมากโดยเฉพาะองค์กรอาชญากรรมส่วนใหญ่มีลำดับชั้นภายในที่เข้มงวด และมีการแบ่งงานที่ชัดเจนมากทุกคนมีหน้าที่ความรับผิดชอบของใครของมัน เพื่อหลีกเลี่ยงผู้อื่นสาวไส้หรือโจมตี คนพวกนี้ไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายแบบง่ายๆหรอกครับ เย่เฉินพยักหน้าเห็นด้วยพลางกล่าวว่า ถ้าเฉียวเฟยหยุนจะไปที่ท่าเรือเพื่อพบกับนินจาอิงะเป็นการส่วนตัวจริงๆ ถ้าหากเขาจะมีความคิดตื้นๆเช่นนั้น บุคคลผู้นี้คงจะไม่มีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้หรอกครับ ในความคิดของผมไม่เพียงแต่มันจะไม่ไปที่ท่าเรือ แต่มันได้วางแผนที่สมบูรณ์ไปแล้ว บางทีทันทีที่นินจาเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้น พวกมันจะถูกฆ่าโดยตรง เฉินโต้ตัวหัวเราะอย่างเชื่องช้า โอเค สงสัยฉันคงคิดง่ายเกินไปแล้วจริงๆ หลังจากที่เธอพูดจบเธอถามเย่เฉินอีกครั้ง คุณเย่แน่ใจแค่ไหนคะว่าเฟยห่าวหยางจะมาที่นี่ ถ้าเขาไม่มาหรือมาช้าแผนที่วางไว้จะไม่เสียเปล่าหรอกหรือ เย่เฉินหัวเราะพลางพูดอย่างจริงจังว่า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะอารมณ์เสียก่อนกัน ด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินมองไปที่กู่ชิวอี้และพูดด้วยรอยยิ้มว่า นุ่นน่านช่วยพี่แสดงละครหน่อยก็แล้วกัน ในขณะนี้คาซึโอะและลูกน้องได้บรรจุศพของบอดี้การ์ดทั้งหอกลงในรถเข็นขยะผ่านทางเดินภายในที่เตรียมไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องนี้จะไม่ถูกเปิดเผย คาซึโอะได้บังคับเฉินฟู่เพื่อเคลียร์พื้นที่โดยรอบทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นในบริเวณใกล้เคียงจึงไม่มีกิจกรรมใดๆของพนักงานอื่นๆซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นคาซึโอะและลูกน้องแกล้งทำเป็นพนักงานเสิร์ฟอีกครั้งตามคำพูดของเย่เฉิน ได้กลับไปที่บริเวณห้อง วี ไอ พี และกำลังทำความสะอาดต่อไป ในเวลานี้ที่ห้องจัดเลี้ยงเฟยห่าวหยางกำลังรอข่าวจากนินจาอย่างใจจดใจจ่อ ตามแผนของเฉียวเฟยหยุนคือหลังจากที่คาซึโอะทำสำเร็จ พวกเขาจะนำเป้าหมายไปไว้ในรถขนขยะ จากนั้นเขาจะส่งข้อความหาเฉียวเฟยหยุนเพื่อแจ้งว่าเรื่องนี้เรียบร้อย หลังจากเคลียร์ทุกอย่างทั้งหมด เฉียวเฟยหยุนก็จะตอบกลับเฟยห่าวหยางเป็นรหัสบางอย่างบ่งบอกว่าเขาก็มีข่าวดีเช่นกัน ในกรณีนี้เฟยห่าวหยางก็ไม่ต้องติดต่อกับคาซึโอะในกระบวนการอีกต่อไป เมื่อถึงเวลานินจากลุ่มนี้ก็จะหายไปและเฉินฟู่จะเป็นแพะรับบาป จากนั้นเขาแค่ต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ อะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับฉันและจะไม่มีใครคิดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นหากนินจาทำสำเร็จแล้วเฟยห่าวหยางจึงแค่รอคอยคำตอบของเฉียวเฟยหยุนเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นว่ารองประธานหลวนพูดจบและประธานลู่ก็พูดผ่านไปได้ครึ่งทางแล้ว ก็ถึงคราวที่ตัวเองจะขึ้นไปพูดบนเวที แต่ทว่าจนถึงบัดนี้ยังไม่มีข้อมูลใดๆ ประสิทธิภาพของนินจากลุ่มนี้ช่างน่าผิดหวังซะจริงๆ ในเวลานี้เฟยห่าวหยางยิ่งรู้สึกประหม่ามากขึ้นไปอีก ที่เขาประหม่าไม่ใช่เพราะกังวลที่จะพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก แต่เพราะว่าตามกระบวนการที่เขาจะลักพาตัวกู่ชิวอี้ แม้แต่ประธานของสมาคมทั้งสองคนก็ไม่รู้เรื่อง เพราะเมื่อคำปราศัยของทั้งสองคนสิ้นสุดลง คิวต่อไปจะเป็นตัวเขาที่จะก้าวขึ้นบนเวที หลังจากทักทายแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงพูดรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์มั่วซั่วต่างๆนานาของเขาเสร็จสิ้น จากนั้นเขาจะทำฟอร์มเชิญแขกสุดยอด วี ไอ พี ออกมาโชว์ตัว ตามความคิดของประธานและรองประธานสมาคมทั้งสอง เมื่อกู่ชิวอี้ออกมาจากห้องรับรองและเดินขึ้นไปบนเวทีโดยตรง ผู้ชมก็จะแตกตื่นทั้งตื่นเต้นราวกับโดนทิ้งระเบิด และฉากนี้จะผลักดันให้งานเลี้ยงการกุศลคืนนี้สุดอลังการและมีเซอร์ไพรส์จนถึงขีดสุด แต่ทว่าก็นั่นแหละ แน่นอนว่ากระบวนการนี้มันอยู่ภายใต้สมมุติฐานที่ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ลำดับขั้นตอนที่แท้จริงก็คือก่อนที่เฟยห่าวหยางจะขึ้นเวที คาซึโอะจะต้องทำงานเสร็จแล้วและลักพาตัวกู่ชิวอี้ไปเรียบร้อย หลังจากนั้นเมื่อเฉียวเฟยหยุนส่งรหัสลับมาให้ เขาก็จะทำฟอร์มกล่าวสุนทรพจน์อันมีวาทศิลป์ที่เลิศหรูอย่างกล้าหาญบนเวที จากนั้นในตอนท้ายเขาก็จะประกาศต่อผู้คนในงานเลี้ยงคืนนี้ว่า มีสุดยอดแขก วี ไอ พี ที่จะมาสร้างสีสันสำหรับในคืนนี้ เธอเป็นนักร้องสาวสวยที่กำลังโด่งดังทั่วโลก วันนี้เธอให้เกียรติมาร่วมงานเลี้ยงการกุศลของเรา ณ โอกาสนี้กระผมเฟยห่าวหยางคุณชายแห่งตระกูลเฟย อยากให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านปรบมือต้อนรับเธอดังๆ คุณกู่ชิวอี้ เนื่องจากกู่ชิวอี้ถูกลักพาตัวและทุกคนรอบตัวเธอถูกสังหาร สถานการณ์ในตอนนั้นคือหลังจากที่เฟยห่าวหยางเชิญเธอแล้ว และทุกคนก็ปรบมือจนแทบมือบวมแต่ทว่าก็ไม่มีวี่แววที่เธอจะออกมา บทที่ สี่พันสี่สิบสอง หลังจากนั้นเฟยห่าวหยางก็จะบอกประธานทั้งสองโดยตรงบนเวทีว่า คาดว่า วี ไอ พี จะไม่ได้ยินสิ่งที่ตัวเองพูด และขอให้พวกเขารีบไปที่ห้องรับรอง วี ไอ พี เพื่อเชิญแขก วี ไอ พี คนสำคัญให้มาปรากฏตัว ทันทีหลังจากนั้นประธานทั้งสองจะพบว่าในห้องรับรอง วี ไอ พี นอกจากกองศพแล้วไม่มีร่องรอยของกู่ชิวอี้เลย และเหตุการณ์ก็จะวุ่นวายขึ้นอย่างกระทันหัน สำหรับตัวเองในฐานะเจ้าบ้าน เมื่อเผชิญอันตรายดังกล่าว ก็จะต้องสงบเคร่งขรึมเมื่อเห็นเหตุการณ์อันน่าสลดใจเช่นนี้ เขาก็จะรีบแจ้งตำรวจทันทีและสั่งให้ลูกน้องปิดกั้นห้องจัดเลี้ยงทั้งหมด เพื่อป้องกันผู้ต้องสงสัยหลบหนี หลังจากนั้นไม่นานตำรวจจำนวนมากก็จะมาถึงโดยพลัน จากนั้นจึงทำการสอบสวนที่เกิดเหตุ ในที่สุดพวกเขาก็พบว่าเฉินฟู่เป็นบุคคลต้องสงสัย จึงนำตัวเขากลับไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ และทิศทางของเรื่องในที่สุดก็ถูกเฉินฟู่พรากไปโดยสิ้นเชิง และเรื่องนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวเขาอย่างสมบูรณ์ เพราะทุกอย่างในสถานที่ได้เชื่อมต่อกันเป็นเรื่องเป็นราว แต่ที่แน่ๆในเวลานี้เฟยห่าวหยางดูกังวลใจเป็นพิเศษพลางคิดในใจว่า หรือว่านินจาปัญญาอ่อนพวกนี้จะทำงานพังไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงหมดความอดทนพลางหยิบมือถือเครื่องใหม่เอี่ยมที่เตรียมมาไว้ถ่ายคลิปเป็นพิเศษและส่งข้อความถึงเฉียวเฟยหยุนทันที เฮ้ย พวกแกทำเชี่ยอะไรกันอยู่วะ เฉียวเฟยหยุนรีบตอบอย่างรวดเร็ว คุณชายผมยังไม่ได้รับข้อความตอบกลับเลยครับ เฟยห่าวหยางเร่งเร้าอีกครั้งทันที ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น อีกห้านาทีฉันกำลังจะขึ้นพูดบนเวทีแล้ว รีบตรวจสอบด่วน เฉียวเฟยหยุนรู้ดีว่าเฟยห่าวหยางหมายถึงอะไร ดังนั้นเขาจึงโทรหาฮัตโตริคาซึโอะทันที อย่างไรก็ตามปลายสายอีกด้านหนึ่งติดต่อไม่ได้ชั่วคราว เฉียวเฟยหยุนตื่นตระหนกทันทีเขารู้ว่าอุปกรณ์ป้องกันสัญญาณถูกติดตั้งไว้ใกล้ห้องรับรองของกู่ชิวอี้ และตอนนี้คาซึโอะไม่สามารถติดต่อได้นั่นหมายความว่าคาซึโอะยังอยู่ในที่บริเวณห้องรับรอง หากเป็นเช่นนั้นหมายความว่าคาซึโอะภารกิจล้มเหลว เมื่อเฉียวเฟยหยุนคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็ยิ่งประหม่ามากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้เขาไม่สามารถติดต่อคาซึโอะได้เลย ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในเวลานี้เขาจึงตอบเฟยห่าวหยางทันที คุณชายเฟยผะผมไม่สามารถติดต่อนินจาเหล่านั้นได้ในขณะนี้เลยครับ ส่งลูกน้องสักคนที่เชื่อถือได้ไปดูให้หน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นเนื้อหาเหล่านี้เฟยห่าวหยางก็ตอบทันที ไอ้ระยำ ไหนแกสาบานว่าจะไม่มีปัญหาใดๆทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของแกทั้งหมด อยู่ภายใต้การควบคุม พ่องมึงสิ หากมีอะไรผิดพลาดสำหรับเรื่องนี้ แกไม่รอดแน่ หลังจากส่งข้อมูลไปแล้วยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะรอช้ารีบแจ้งผู้ช่วยคนที่ไว้ใจที่สุดพลางพูดเสียงต่ำว่า แกรีบไปที่ห้องรับรอง วี ไอ พี เดี๋ยวนี้ ไปดูซิว่าสถานการณ์มันเป็นเช่นไร แล้วรีบมารายงานฉันด่วน โอเคครับคุณชาย ผู้ช่วยไม่กล้ารอช้าลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและรีบไปที่ห้องรับรอง วี ไอ พี คาซึโอะและลูกน้องทุกคนยังคงปลอมตัวเป็นพนักงานเสิร์ฟและแอบสังเกตการของบุคคลที่จะมายังห้องนี้ เมื่อพวกเขาเห็นชายคนนี้เดินมา พอนึกถึงคำสั่งของเย่เฉินพวกเขาจึงไม่กระทำการใดๆจนกว่าจะเห็นคุณชายตระกูลเฟย ผู้ช่วยเดินมาถึงประตูห้องรับรอง วี ไอ พี จู่ๆโดยไม่คาดคิดประตูก็ถูกเปิดออก และเย่เฉินก็พยายามเกลี้ยกล่อมกู่ชิวอี้ว่า คุณหนูกู่ผมแนะนำให้คุณทำตามคำแนะนำของบอดี้การ์ดดีกว่า เรารีบไปกันเถอะนะ กู่ชิวอี้ด้นข้างกล่าวด้วยท่าทางเขินอาย ชิวอี้ว่ามันไม่สมควรที่เราจะไปแบบนี้นะคะ เย่เฉินโบกมือแล้วพูดว่า ไม่มีอะไรที่ไม่สมควรความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญกว่า ผู้ช่วยของเฟยห่าวหยาง ดูตกใจเมื่อเผลอได้ยินเข้าพลางก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและถามว่า คุณกู่เกิดอะไรขึ้นคุณจะไปไหนเหรอครับ เย่เฉินหันกลับมามองผู้ช่วยแล้วถามว่า แล้วคุณเป็นใคร ผู้ช่วยรีบกล่าวว่า ฉันเป็นผู้ช่วยของคุณชายเฟยชื่อซุนห่าว เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ได้โปรดบอกคุณชายเฟยด้วยบอดี้การ์ดของคุณกู่ กล่าวว่าไม่มีสัญญาณการสื่อสารที่นี่ จึงมีความเสี่ยงสูงเพื่อความปลอดภัยของคุณกู่พวกเราจะต้องออกไปก่อน บทที่ สี่พันสี่สิบสาม เมื่อซุนห่าวได้ยินเช่นนี้เหงื่อก็แตกซิก เขาสบถอย่างลับๆด้วยความหวาดกลัว กู่ชิวอี้กำลังจะจากไป หากเธอจากไปจริงๆแผนการของคุณชายและเฉียวเฟยหยุนจะไม่สูญเปล่าหรอกหรือ ในฐานะผู้ช่วยที่น่าเชื่อถือที่สุดของเฟยห่าวหยาง ซุนห่าวรู้เกือบทุกอย่างเกี่ยวกับเฟยห่าวหยาง แม้ว่าเฉียวเฟยหยุนจะบินมานิวยอร์กอย่างเงียบๆแต่ซุนห่าวเป็นคนที่ไปรับเขาที่สนามบิน เจ เอฟ เค แล้วพาเขากลับไปที่ตระกูลเฟย ดังนั้นโดยพื้นฐานเขาจึงรู้แผนทั้งหมดของเฟยห่าวหยาง ในเวลานี้เมื่อเห็นว่ากู่ชิวอี้กำลังจะจากไปเขาจะนั่งดูเฉยๆได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงรีบกล่าวว่าไม่มีสัญญาณเป็นไปไม่ได้มีความเข้าใจผิดใดๆหรือเปล่าครับ เย่เฉินกล่าวอย่างหนักแน่นบอดี้การ์ดของเราเพิ่งบอกไปว่าสัญญาณวิทยุและสัญญาณโทรศัพท์มือถือหายไปอย่างน่าประหลาดใจซึ่งผิดปกติอย่างยิ่ง พวกเขาออกไปเจรจากับบอดี้การ์ดข้างนอกแล้วและจะมารับคุณกู่ออกไปเร็วๆนี้ เย่เฉินพูดด้วยใบหน้าจริงจังแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นความเข้าใจผิดจริงๆก็ตาม เราก็ไม่สามารถเสี่ยงต่อความปลอดภัยของคุณกู่ได้โปรดเข้าใจด้วย ซุนหาวรีบพูดว่าสิ่งนั้น ไม่ต้องกังวล ที่นี่เราได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนาไม่มีปัญหาด้านความปลอดภัยอย่างแน่นอน สำหรับปัญหาสัญญาณที่คุณกล่าวถึงฉันคิดว่าอาจเป็นเรื่องทางเทคนิค เพราะว่าด้านบนนี้เรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมาย โดยเฉพาะบลูทูธเครื่องขยายเสียงอุปกรณ์ไร้สายจากไมโครโฟน มีแนวโน้มว่าจะเกิดการรบกวนสัญญาณถ้ายังไงโปรดรอสักครู่เดี๋ยวฉันขออนุญาตไปแจ้งคุณชายก่อน เย่เฉินโบกมือไปเถอะไปบอกคุณชายเฟยให้ชัดเจนแต่เราจะไปก่อน ถ้ามีปัญหาอะไรทุกคนสามารถสื่อสารทางโทรศัพท์ได้โอเคไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้ซุนห่าวยิ่งรู้สึกกังวลมากจนโพล่งออกมาว่าเป็นไปไม่ได้ เร็วๆนี้คุณชายของเรากำลังจะขึ้นพูดบนเวที ถึงตอนนั้นเราจะประกาศเชิญคุณกู่ วี ไอ พี พิเศษถ้าคุณกู่จากไปก่อนคุณชายของเราจะต้องเสียหน้า เขาเป็นคุณชายคนโตของตระกูลเฟยคุณคงจะไม่ยอมให้ท่านเสียหน้าหรอกใช่ไหม เย่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งด้วยท่าทางเขินอายน้ำเสียงของเขาเบาลงเล็กน้อย และเขาก็โพล่งออกมา ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปแจ้งคุณชายเฟยเราจะต้องขอโทษเขาแบบเห็นหน้ากันก่อนผมเชื่อว่าคุณชายเฟยจะต้องมีเหตุผลเขาจะต้องเข้าใจเราอย่างแน่นอน กู่ชิวอี้กล่าวขอโทษด้วยว่าถ้างั้นโปรดให้คุณชายเฟยเข้ามา ฉันจะอธิบายให้เขาฟังแบบเห็นหน้าเองต้องขอโทษจริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ซุนหาวรู้ว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ได้อีกแล้วจึงรีบพูดขึ้นมาว่าครับครับคุณกู่โปรดรอสักครู่แล้วฉันจะรีบไปแจ้งให้คุณชายทราบตอนนี้ จากนั้นเขารีบวิ่งกลับไปที่ห้องจัดเลี้ยง เฟยห่าวหยางกำลังรอข้อความจากซุนห่าวอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อเห็นซุนหาววิ่งกระหืดกระหอบมา ก็รีบถามเขาอย่างรวดเร็ว ซุนหาวพูดแทบหายใจไม่ออก ค่ะคุณชาย คุณชาย คุณไป ไปดูเถอะ คุณกู่กำลังโวยวายและกำลังจะออกไป เวลา ไปไหน เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เฟยห่าวหยางก็รู้ว่านินจายังไม่เริ่มต้น และเขาก็โกรธมากในทันที แต่ตอนนี้เขาไม่สนใจความโกรธแล้ว เขาขมวดคิ้วและถามอย่างไม่รู้ตัวว่า ทำไมเธอถึงจะไป ซุนหาวรีบพูดว่า บอดี้การ์ดของคุณกู่พบว่าสัญญาณถูกปิดกั้นจึงคิดว่าสภาพแวดล้อมที่นี่อาจจะอันตราย ดังนั้นด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยพวกเขาจึงอยากให้คุณกู่ออกจากที่นี่ก่อน เชี่ย จะออกไปไหนไม่ได้ เฟยห่าวหยาง ตัวสั่นด้วยความโกรธโพล่งด่าเป็นชุด ไอ้พวกนินจามันทำเชี่ยอะไรอยู่ มันจะตัดสัญญาณทำไมแล้วไม่รีบลงมือทำ เชี่ยเอ้ย ป่านนี้กู่ชิวอี้ก็ยังไม่ถูกควบคุมอีก หากสิ่งนี้ทำให้กู่ชิวอี้หนีไปมันจะไม่เสียเวลาเปล่าหรอกหรือ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็รีบพูดขึ้นอีกทีว่า แกไปดักเธอไว้ก่อนฉันจะปล่อยให้เธอไปแบบนี้ไม่ได้ แค่บอกว่าอุปกรณ์กระจายสัญญาณของเราเสีย และเรากำลังซ่อมแซมเครื่องอยู่ ซุนหาวพูดอย่างกระอักกระอ่วน คุณชายคุณกู่เธอลุกขึ้นแล้วและกำลังจะจากไป หากฉันจะพยายามห้ามเธอไว้ฉันเกรงว่าพวกเขาจะไม่มองหน้าฉันเลยอดีตก่อนหน้านี้คุณกู่กำลังจะออกไปแล้วเมื่อกี้ แต่ฉันบอกว่าจะรีบมาแจ้งคุณชายก่อน จากนั้นคุณกู่ก็เลยใจเย็นรอคุณชายอยู่ เธอบอกว่าจะอธิบายให้คุณชายแบบเห็นหน้ากัน ถ้าคุณชายไม่ไปที่นั่นตอนนี้ฉันคิดว่าทุกคนจะไปทั้งหมดแน่นอน แม่งเอ้ย บัดซบ เฟยห่าวอย่างแทบระเบิด บทที่ สี่พันสี่สิบสี่ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้นินจาพวกนี้กำลังทำอะไรอยู่ แต่เขาปล่อยให้กู่ชิวอี้จากไปแบบนี้ไม่ได้แน่ ถ้ากู่ชิวอี้จากไปเกรงว่าโอกาสแบบนี้คงไม่มีอีกแล้วมันคงจะยากเหมือนปีนขึ้นท้องฟ้าอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาแทบจะไม่สามารถคิดเรื่องอื่นในใจได้เลย จึงรีบพูดกับซุนห่าวอย่างรวดเร็วว่า เร็วมากับฉัน ในเวลานี้เฟยห่าวหยางคิดแค่เพียงว่าต้องรักษาเสถียรภาพของกู่ชิวอี้ไว้ก่อน แล้วจึงคิดหาวิธีติดต่อนินจาเหล่านั้นเพื่อดูว่าจะแก้ไขสิ่งต่างๆได้หรือไม่ ดังนั้นเขาจึงไม่คิดด้วยซ้ำว่านี่อาจเป็นกับดักสำหรับตัวเขาเอง นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ของตระกูลเฟยและเฟยห่าวหยางก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับอันตรายใดๆในพื้นที่ของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นในมุมมองของเฟยห่าวหยางยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้น้อยลงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ดังนั้นเขาและซุนห่าวจึงเดินจ้ำอ้าวไปที่ห้อง วี ไอ พี อย่างรวดเร็ว ทันทีที่เฟยห่าวหยางมาถึงห้อง วี ไอ พี เขาก็เห็นว่ากู่ชิวอี้ยืนอยู่ที่ประตูห้อง วี ไอ พี พร้อมกับเย่เฉินและคนอื่นๆแล้ว เมื่อเฟยห่าวหยางเห็นกู่ชิวอี้เขาอดไม่ได้ที่จะถาม ไอ้หยา คุณกู่มีอะไรผิดปกติกับคุณหรือครับ ทำไมถึงเร่งด่วนขนาดนั้นถึงขั้นจะไปไม่บอกลากันเลย ผมกำลังจะขึ้นเวทีเมื่อกล่าวปราศัยสักนิดหน่อยแล้วผมจะเชิญคุณปรากฏตัวบนเวทีเลยนะครับ ถ้าคุณออกไปตอนนี้ผมจะทำหน้ายังไง กู่ชิวอี้ไม่ได้พูดอะไรแต่จ้องมาที่เขาด้วยความโกรธในหัวใจ ในเวลานี้เย่เฉินเย้ยหยันและกล่าวว่า คุณชายเฟยคุณไม่ต้องกังวลว่าจะลงเวทีไม่ได้หรอก เพราะคุณจะไม่มีโอกาสขึ้นบนเวทีอีกแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งนี้เฟยห่าวหยางก็เบิกตากว้างและโพล่งออกมา แก แกหมายความว่ายังไงวะ ทันทีที่เขาพูดจบก็ได้ยินเสียงฝีเท้าสองสามเสียงดังขึ้นข้างหลัง ก่อนที่เฟยห่าวหยางจะพลันกลับมารู้สึกตัวผู้ช่วยของเขาซุนห่าวก็ล้มฟุบลงตรงหน้าทันที ซุนหาวนอนราบกับพื้นนิ่งโดยไม่ขยับตัว แต่ในทันใดนั้นเฟยห่าวหยางก็ตกใจเมื่อพบว่ามีดาวกระจายสีดำสี่ดวงปักอยู่ด้านหลังของซุนหาว และนี่คือชูริเคนที่ยิงโดยคาซึโอะ ฮัตโตริ เฟยห่าวหยางตกใจกลัว และกำลังจะเรียกขอความช่วยเหลือ ทันทีหลังจากนั้นเขาก็ถูกกระแทกที่คอด้านหลังอย่างแรง และเขาก็หมดสติไปในทันใด คาซึโอะ ฮัตโตริก้าวไปข้างหน้าทันทีเพื่อพยุงร่างของเฟยห่าวหยาง ซึ่งหมดสติพลางพูดกับเย่เฉินอย่างรวดเร็วว่า คุณชายเย่ผมจะพาคนพวกนี้ออกไปก่อน เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า เอาศพบอดี้การ์ดทั้งหกออกมาจากถังขยะก่อน คาซึโอะ มีหรือที่จะไม่กล้าเชื่อฟัง เขารีบขยิบตาให้คนอื่นๆทันที ดังนั้นนินจาที่เหลือจึงรีบยกเฟยห่าวหยางยัดกลับเข้าไปแทนที่ในรถเข็นถังขยะอีกคันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เย่เฉินตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเขาได้ให้ข้อมูลติดต่อว่านโพจุนกับคาซึโอะและสั่งว่าหลังจากที่พวกนายออกไปแล้วติดต่อเขาและมอบบุคคลนั้นให้เขา รับทราบครับคุณชายเย่ คาซึโอะได้ฝากชีวิตของเขาให้เย่เฉินแล้ว จึงพยักหน้าอย่างเร่งรีบและรีบหนีจากที่เกิดเหตุทันที ในเวลานี้เย่เฉินกล่าวกับกู่ชิวอี้ เฉินเจ้าจงและเฉินโต้ตั๋วว่า พวกคุณทั้งสามกลับเข้าไปที่ห้องรับรองก่อนและพักผ่อนรอ ได้เวลาทดสอบทักษะการแสดงของทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องตีบทให้แตก ทั้งสามคนมองหน้ากันแล้วรีบกลับไปที่โซฟาแล้วนั่งลง ในเวลานี้เย่เฉินก็กลับไปที่ห้องและปิดประตูเบาๆ วินาทีถัดมาเย่เฉินเปิดประตูเหลือบมองร่างของบอดี้การ์ดทั้งหกและผู้ช่วยที่อยู่บนพื้น แล้วตะโกนเสียงดังว่า อุ้ยตายวายกรีด ใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วย มีการฆาตกรรม อกอีแป้นจะแตก Help me please บทที่ สี่พันสี่สิบห้า เมื่อลู่ซินเหนียนประธานหอการค้าจีน เพิ่งจะกล่าวสุนทรพจน์เสร็จและกำลังจะเชิญให้เฟยห่าวหยางขึ้นโพเดียม แต่จู่ๆก็เกิดความโกลาหลขึ้นในบริเวณห้องรับรอง บอดี้การ์ดของตระกูลเฟยและพนักงานโรงแรมต่างได้ยินเสียงตะโกนของใครบางคนจนเสียงหลงราวกับว่าบุคคลนั้นตกใจกลัวสุดขีด เสียงของเย่เฉินดึงดูดใจผู้คนจากนั้นเมื่อหลายคนมาถึงและเห็นฉากนี้ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็แทบจะล้มลง ในเวลานี้บอดี้การ์ดของกู่ชิวอี้หกคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ รวมไปถึงซุนห่าวผู้ช่วยของเฟยห่าวหยาง เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยดาวกระจายสี่ดวงปักตรงกลางหลัง นอกจากนี้ยังไม่ทราบว่าคุณชายของพวกเขาหายตัวไปที่ไหน บอดี้การ์ดของเฟยห่าวหยางตกใจมากจนแทบยืนไม่อยู่ พวกเขาจะคิดได้อย่างไรเล่าว่าจู่ๆนายน้อยของพวกเขาจะหายตัวไปในโรงแรมของตัวเองได้ ในบรรดาบอดี้การ์ดตระกูลเฟยมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งชื่อฉินหลัวตง เขาเป็นหลานชายและเป็นลูกศิษย์ของหยวนจือซู่ ซึ่งเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเฟยเจียนจง และฉินหลัวตงเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเฟยห่าวหยาง อย่างไรก็ตามเนื่องจากเฟยห่าวหยางไม่ค่อยเชื่อฟังคำแนะนำของเขามากนัก บ่อยครั้งที่เฟยห่าวหยางมักจะเปลี่ยนแผนกิจกรรมของตัวเองโดยไม่ได้บอกกล่าว และปล่อยให้เขาต้องตามหาอยู่บ่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปฉินหลัวตงก็ค่อนข้างไม่พอใจกับเฟยห่าวหยาง และเขายังเคยบอกกับลุงหยวนจือซู่ โดยขอให้ลุงหาคนใหม่มาทดแทนตำแหน่งของเขาจะได้ไหม แม้ว่าหยวนจือซู่จะเห็นด้วยกับคำขอแต่ก็บอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ให้เขาอดทนรอไปก่อนจนกระทั่งหยวนจือซู่กลับมาจากประเทศจีนค่อยว่ากัน แต่เขารอมาตั้งนานก็ไม่เห็นวี่แววที่หยวนจือซู่จะกลับมา ในงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อการกุศลวันนี้ ฉินหลัวตงต้องการปกป้องเฟยห่าวหยาง แต่เขานึกไม่ถึงว่าเฟยห่าวหยางจะปล่อยให้เขาทำหน้าที่ในห้องจัดเลี้ยง และไม่อนุญาตให้เขาออกจากห้องจัดเลี้ยงแม้เพียงครึ่งก้าว เขาจึงไม่ได้ออกมา แต่ทว่าในตอนนี้ฉินหลัวตงรีบไปที่ประตูห้องรับรอง เห็นศพทั้งเจ็ดนอนเรียงรายอยู่ในที่เกิดเหตุ หัวใจของเขาก็เต้นไม่เป็นจังหวะในทันใด เพียงแค่ชำเลืองมองเขาก็รู้แล้วว่านี่เป็นอาวุธลับของนินจา ทันใดนั้นเขาจึงถามทันทีว่า ใครเป็นคนพบศพคนแรก เย่เฉินซึ่งยืนตื่นตระหนกอยู่ที่วงกบประตูกล่าวว่า ฉะฉันเอง ฉินหลัวตงเหลือบมองเย่เฉินที่ยืนกรีดนิ้วอยู่ด้วยอาการตกใจกลัว และพล่องออกมา เธอมานี่สินี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นว่าทัศนคติของเขาแข็งแกร่งมาก เย่เฉินจึงก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวและถามอย่างโกรธเคือง คุณยังมีหน้ามาถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือยะ ฉันเองก็อยากจะถามคุณเหมือนกันว่า นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ พวกคุณเชิญคุณกู่มาร่วมงานแล้ว ทำไมทำไมบอดี้การ์ดของเราทั้งหกคนถึงถูกฆ่า พวกคุณทำงานด้านความปลอดภัยได้อย่างไร หากคุณไม่ให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับเรื่องนี้กับทางเรา เราจะไม่มีวันปล่อยมันไปแน่ ฉินหลัวตงและบอดี้การ์ดคนอื่นๆพูดไม่ออกเมื่อได้ยินเรื่องนี้ จากนั้นทุกคนก็ตระหนักได้ว่ามันเป็นความผิดพลาดของพวกเขาเองทั้งหมด และบอดี้การ์ดทั้งหกของกู่ชิวอี้ รวมถึงผู้ช่วยก็เสียชีวิตเพราะความผิดพลาดของพวกเขา สิ่งนี้ทำให้ฉินหลัวตงยิ่งตกใจกลัวมากขึ้น ภารกิจของตัวเองคือปกป้องความปลอดภัยของเฟยห่าวหยาง แต่เมื่อเรื่องใหญ่เกิดขึ้นภายใต้จมูกของตัวเองเช่นนี้ มันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย เมื่อเห็นว่าบอดี้การ์ดเหล่านี้ดูไม่แน่ใจ เย่เฉินจึงกล่าวทันทีว่า เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่โตมโหฬารเช่นนี้เดียนว่าควรโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ดีกว่าฮะ หลังจากพูดเสร็จเขาก็หันขวับกลับมาทันทีพลางพูดกับเฉินโต้ตัวว่า คุณโต้ตัวโปรดโทรแจ้งตำรวจ ในเวลานี้ทั้งสามคนในห้องรับรองทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าพวกเขาจะแสร้งทำเป็นตกใจกลัวหรือว่าจะขำกันแน่ เพราะว่าเย่เฉินตีบทแตกซะเหลือเกินพร้อมทั้งชี้นิ้วบิดตูดไปมาอยู่ตรงประตู เมื่อเฉินโต้ตัวตั้งสติได้เธอก็พยักหน้าและหยิบโทรศัพท์ออกมาอย่างรวดเร็วกำลังจะกดปุ่มโทรออก แต่ฉินหลัวตงพูดอย่างรวดเร็ว แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับคุณผู้หญิงไม่ต้องห่วงได้โปรดรอสักครู่ให้ผมรายงานเรื่องนี้ต่อเจ้านายของเราก่อน เย่เฉินพูดอย่างโกรธเคือง เฮ้ คนของเราตายไปตั้งหกคนส่วนคนของคุณตายเพียงคนเดียวคุณคิดยังไงยะ ถึงไม่ให้เรารีบโทรหาตำรวจถ้าไม่ให้เราแจ้งตำรวจแล้วจะให้ไปแจ้งใครละยะ